ก็กลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับผมนะ EXO Gamer TV นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่าแก๊งสตาริโอ นะสตาริโอนะครับสตาร์ริโอ รู้ ครับ วันนี้เราก็จะไปตาลีบัน เย้ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในตัวเกมแล้วนะ <laughs> เฮ้ยมันเกิดอยู่ที่ไหนวะเนี่ย มันเกิดอยู่ที่บ้านนะ นี่คือบ้านเรานะ อย่ามอไซค์ที่ซื้อเอาไว้ มอไซค์เนี่ยเป็นมอไซค์ในตำนานที่เขาว่าแรงนักแรงแรง อ๋อน่าน่าน่าหลีกเว้ย หลีกทางให้รถแรงหน่อย อะไรวะ ติดช่องเหรอ มอไซค์มัน สูงกว่าเราไม่ได้ไม่ได้ แข่งกันแข่งกัน อ๋อนะนะ อ๋อ นี่เรากำลังจะขึ้นบนเขาแล้วก็ลอยไปบนซูเปอร์แมน ปีนภูเขาแล้วลอยลงมาเหมือนกระรอก อ๋อ ไหนวะเนี่ย อ๋อ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนสักที่นะ นั่นมอไซค์โกสไรเดอร์มันแรงแรงนะ อ๋อนะ <laughs> ยกล้อเข้าป่าเลย อ๋อ นั่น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  นั่น ไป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  ยกล้อทางนี้แหละหวังว่าคงไม่หล่นนะ <laughs> เห็นไหมเรานี่มันขับเซียนขับกี่ปีกี่ชาติก็ไม่ล้ม เป็นเกมไม่ฟรีนะ อะไรวะ อ๋อ <laughs> นะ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 ไม่ต้องไปสนใจกับมันเลย อ๋อเรามันลอยกันดีกว่ามั้งยาโฮ โอ้ย โอ้ยลอยจังหู้เว้ย ลอยแบบนี้แหละยกล้อกลางอากาศ นะนะโอ้ยนี่มันรถหรูนี่หว่า รถหรูรถแรงเราไม่ได้เลย <laughs> เห็นไหมบอกแล้วมอไซค์เราแรงกว่ารถคันอื่นในเกมนี้ นะ ยกล้อก็ได้เห็นไหมมอไซค์พวกนั้นยกล้อไม่ได้แก๊งสตาริโอ แคทเกม แคทเกม อ่ะ ผมไม่ได้เพี้ยน เดี๋ยวจะให้ดูช่องผม ช่องผมเนี่ยกำลังทำคลิปอยู่ นานเอ้ยยกล้อเข้าน้ำอ๋อยังไม่เข้า แอน เอาโมไซค์กูแจว นั่นเอายกล้อไม่ได้ด้วย อะไรวะเฮ้ย มีเรืออยู่ตรงนี้ โอ้โห ไม่เป็นไรมันจะระเบิดในน้ำนะ เราไม่ยอมให้ระเบิด ต่อหน้าเราหรอกเรามีมอเตอร์ไซค์สำรองนี่ลูกพี่เราซื้อมาให้ งั้นเราไปกันเลย ไอ้มอเตอร์ไซค์นี่แหละมันดีโว้ย โอ้ยแรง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 โอ้ยโคตรแรงเลยว้า เอ้ยตอนแรก อาจารย์เอ๋ นี่แหละ ลงจากรถก่อนพี่น้องชาวไทย เราต้องเอาอะไรวะ อ๋อเฮ้ยเฮ้ยมาตซัก นี่ AK-17 นะครับ เรามีปืน AK-17 ก็ไม่เป็นไรแล้วเนี่ยเราสามารถตาลิบันได้ เนอะ เราไปตาลิบันกันบนเกาะดีกว่า มีผู้คนอยู่แถวนี้ ใส่มัน ดึงน้องเบาจ้าตายตายเลยไปแล้วโว้ยหนีตำรวจก่อน อ๋อเรามีปืนเราไม่บอกใคร โอ้ยนี่มอไซค์กูโคตรเทพเลย ย่า ยกล้อ ยกล้อกลางอากาศ ทำไมเหรอ นี่ไงผมมีแอปที่แคทเกมอยู่ ไอ้สีส้มเนี่ย โอ้เครื่องผมไม่มีไวรัสนี่มาเป็นปีแล้ว ได้อัจฉริยะอย่างพี่ไอซ์ คอยสอนว่าทำยังไงไวรัสจะไม่เข้า ย่า ฮะ อันนั้นมันเครื่องนู้นไม่ใช่เครื่องนี้ มันเครื่องที่ไม่ดีไงมันเป็นเครื่องกากๆไงมันก็เลยเป็นงั้น ยกล้อยกล้อเอา ติดอีกเอ้ย ยกล้อโอ้ยโคตรมันเลย เดี๋ยวเราดูซิว่ามีอะไรบ้าง <laughs> ชนเสาไฟฟ้าก็ไม่ล้มนะสุดยอดเป็นอะไรที่สุดยอดพางพราว อ๋อนั่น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 โอ้ เฉียวรถไปนิดเดียว โอ้ แอปนี้เป็นแอปที่รับรองแล้วว่ามันไม่มีไวรัสแน่นอน เพราะผมใช้มาเป็นปีแล้ว นะ <laughs> โอ้ยมอไซค์กูลอยได้ เอาใกล้พังอีกแล้วมอไซค์กูไม่เป็นไร เราสามารถที่จะ ตาลีบันได้ต่อเมื่อมอไซค์เรา น้ำมันใกล้หมดแล้ว นั่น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 ตายหาแล้วไงในงานนี้ ขึ้นควันแล้ว เอา เราก็สามารถที่จะทำให้รถนี้ระเบิดได้ โดยกูเป็น Ghost Rider <laughs> แน่ แน่ โอ้ย น้ำมันเหลือนิดเดียวแล้ว ถ้าน้ำมันหมดนี่รถระเบิดแน่นอนเลย
Stay in your lane, please.
เราต้องลงแล้วงานนี้กูไฟไหม้ <laughs> วิ่งหนีแป๊บ นั่น โอ้ยเป็นความที่โชคดีอะไรของเราไอ้เหี้ยเอ้ยมึงจะ เอา กูอยากได้รถกูไม่ได้อยากได้รถคันนั้น วิ่งวิ่ง ยิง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 แม่งเลยสัตว์ ไปไหนแล้วไปไหนแล้วมึงไปไหนแล้วไปไหนแล้วมึง ตายซะตายซะ เฮ้ยตาย มึงอย่าชนกูนะเว้ย เฮ้ยในที่สุดข้าก็ได้เจอมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่ง ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงไม่หยุดให้กูใช่ไหมออกมานี่มา <laughs> เป็นเกมที่โคตรมันบอยเลย แกงคุกจริงๆ เป็นเกมที่โคตรมัน มันมากๆเยี่ยมเด้อ เยอะมอไซค์เราสามารถบินได้ด้วยนะ ในเกมนี้มอไซค์กูสามารถบินได้ ย่า และ NPC ในเกมนี้นะมันก็ตลกโคตรตลกเลย ย่ากูบินแล้วบินบินบินเยอะ บินมาแล้วแอะ โอ้ยไม่ล้มนะไม่ล้มไม่เหมือน GTA บินต่อไป อ๋อนะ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  บินต่อ นกโว้ย นก รางรถไฟดีกว่า ตามหารถไฟกันดีกว่า <laughs> เล่นเหมือน GTA เลย <laughs> เฮ้ยรถไฟอยู่ไหนวะ โอ้ย นั่น อาจารย์เอ๋ <laughs> เบาเอ้ยเบา น้องเบาจะไปไหน ยอมไหมพี่ขโมยรถเขาดีๆ <laughs> เอาไอ้เรามีเรื่องแล้วกูจะขึ้นทางไหนวะเนี่ยทีนี้ ไม่เป็นไรเรามีทางขึ้นอยู่เรานี่ Exo Game TV เห็นไหมกูบอกแล้วมีทางขึ้นไอ้เรานี่มันอัจฉริยะจริงๆไปต่อเว้ยไปต่อ ไป งานนี้แหละ อ้าวมอไซค์กูบินได้กระโดดไปประมาณ50 เซน <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยเฮ้ย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเย้ เย้ ยกล้อโชว์ตำรวจ เฮ้ยมอไซค์กูน้ำมันหมดเว้ย ฮัลโหลจ้าไม่มีพนักงานขายน้ำมันเลย แม่แน่แน่แน่ แน่ <laughs> โอ้ยโคตรสนุกเลย ก็นี้หาซื้อได้ใน Play Store นะเกมนี้หาซื้อได้นะ แต่ผมไม่อยากซื้อนะ มันไม่ได้แพงอะไรเลย2 บาทเนี่ย <laughs> ว้า เอาไงดีวะ โอ้โหบินไม่ได้นะในกองนี้ ว้าเย้โห เย้ นานโอ้ยมอไซค์กูมันสุดยอดมากเลย เอาเฮ้ย นอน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  แล้ว เฮ้ยใครอยากเห็นมอไซค์บินได้บ้าง เดี๋ยวจัดไป มอไซค์บินได้เอาเย้ ไอ้เหี้ยเอ้ย นั่นไง มาแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้นะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ วันนี้นะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ bye bye เย้ ลาก่อย <laughs>